LifeLongLearning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริว่า การศึกษาเป็นปัจจัยหลักในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ตลอดจนความประพฤติ และคุณงามความดีของบุคคล ให้บุคคลดำรงตนอยู่ในสังคม และในโลกได้อย่างมั่นคง และมีความสงบร่มเย็นได้ แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วเพียงใดก็ตาม ด้วยในสังคมปัจจุบัน การศึกษาถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินชีวิต แต่ในขณะเดียวกันยังมีเด็กไทยหลายคนมีความสามารถ แต่ขาดโอกาสและทุนทรัพย์ ที่จะต่อยอดทักษะความรู้ความสามารถ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้เปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนที่ขาดโอกาส และด้อยโอกาสทางการศึกษา ได้เข้าถึงการเรียนรู้ โดยสนับสนุนการเรียนรู้ 3 รูปแบบ คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ห้องสมุดถือเป็นหัวใจของการเรียนรู้ที่สำคัญในสังคมแห่งภูมิปัญญา และสังคมแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนในสถานศึกษาจะต้องศึกษาค้นคว้าแสวงหาความรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง ห้องสมุดจึงเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีความสำคัญในการจัดประสบการณ์ให้แก่ผู้เรียนตามหลักสูตร เปรียบเสมือนคลังความรู้ที่ช่วยพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน ให้เป็นผู้รักการเรียนและสนใจการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาคนและสังคมให้สมบูรณ์แบบ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้จัดหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย อีกทั้งยังมีการจัดเทียบระดับการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเลือกที่จะศึกษาเรียนรู้ตามความเหมาะสมของตนเองได้ การจัดการเรียนการสอน จะเน้นให้ผู้เรียนสามารถนำทักษะการเรียนรู้ไปใช้ในชีวิตได้จริง โดยการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และการเรียนรู้ด้วยตนเอง เรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรม เรียนรู้ผ่านกระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม เสริมทักษะการใช้ชีวิตในสังคม สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับตนเอง สามารถก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคไปได้ด้วยดี การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การปลูกพืชผักสวนครัว การปลูกพืชสมุนไพร เรียนรู้การทำน้ำหมักชีวภาพ การทำปุ๋ยอินทรีย์จากป่าชาวบ้าน ตามวิถีกสิกรรมธรรมชาติ การเรียนรู้เพื่อส่งเสริมอาชีพ เช่น การแปรรูปสับปะรด เพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ การทำยาดมสมุนไพร น้ำยาล้างจาน และการทำไม้กวาดทางมะพร้าว เพื่อสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะโลกแห่งความเป็นจริง และโลกแห่งการทำงาน หมุนเร็วกว่าความรู้ที่ได้จากระบบการศึกษาแบบดั้งเดิม จึงเป็นที่มาที่ว่าคนทำงานหรือคนทั่วไปในยุคนี้ จะต้องพึ่งพาการเรียนรู้ด้วยตัวเองให้มากขึ้น ดังคำกล่าวที่ว่า ใช้ชีวิตในวันนี้ราวกับว่าพรุ่งนี้เราจะไม่มีชีวิตอีกต่อไป และจงเรียนรู้วันนี้ราวกับว่าเราจะต้องมีชีวิตอยู่ไปตลอดกาล LifeLongLearning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต
ดีใจด้วยดีใจด้วยโอ้ดีใจ